นายจอร์จมาทวัน วิศวกรที่ทำงานให้หน่วยงานด้านน้ำของคณะกรรมการบริหารสาธารณะหรือว่า พี ยู บี กล่าวว่า สิงคโปร์ได้ใช้เวลาหนึ่งชั่วชีวิตคนเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศ รัฐบาลทั่วโลกกำลังรับมือกับวิกฤตน้ำตั้งแต่ภัยแล้งจนถึงอุทกภัย แต่หลายประเทศกำลังมองสิงคโปร์เป็นแม่แบบเพื่อแก้ปัญหา ยกตัวอย่างในหลายๆประเทศ หน่วยงานป้องกันอุทกภัยจะมุ่งเน้นระบายน้ำจากพายุฝนให้เร็วที่สุด ส่วนอีกหน่วยงานหนึ่งจะบริหารจัดการน้ำดื่ม แต่สิงคโปร์มีคณะกรรมการบริหารสาธารณะหรือว่า พี ยู บี ที่บริหารวัฏจักรน้ำทั้งหมด ด้วยเป้าหมายกักเก็บน้ำฝนทุกหยดและรีไซเคิลน้ำที่ใช้แล้วให้ได้มากที่สุด ในอดีตนั้น ประเทศสิงคโปร์มีพื้นที่ เจ็ดร้อย ตารางกิโลเมตร พึ่งพาน้ำจากอ่างเก็บน้ำ สาม แห่ง และนำเข้าน้ำมาจากมาเลเซีย มาวันนี้ สิงคโปร์กักเก็บน้ำฝนจากระบบระบายน้ำความยาว แปดพัน กิโลเมตร ที่ปล่อยน้ำไปเก็บไว้ในอ่างเก็บน้ำ สิบเจ็ด แห่ง ไม่เพียงเท่านั้น ยังฟื้นฟูสภาพน้ำที่ใช้แล้วจากระบบท่อน้ำเสียที่อยู่ลึกลงไปใต้ดิน หกสิบ เมตร ให้กลับมาใช้ใหม่ได้อีกด้วย ความสำเร็จเหล่านี้นี่เองทำให้สิงคโปร์ได้รับการยกย่องให้เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีน้ำของโลก ซึ่งปัจจุบันระบบน้ำของสิงคโปร์แจกจ่ายน้ำต่อวันถึง สี่ร้อย ล้านแกลลอนให้กับประชาชน ห้าล้านสี่แสนคน ขณะที่แหล่งน้ำของสิงคโปร์แบ่งเป็นสองส่วน คือน้ำฝนและน้ำนำเข้า สองร้อยห้าสิบ ล้านแกลลอนต่อวันจากแม่น้ำยะโฮของมาเลเซีย โดยมาเลเซียขายน้ำให้สิงคโปร์ในราคา ยี่สิบห้า สตางค์ต่อน้ำทุกๆ สิบ ห้าร้อย ลิตรอย่างไรก็ตาม ข้อตกลงนำน้ำเข้านี้มีมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า และจะหมดอายุในอีก สี่สิบหก ปี ด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่ไม่เสถียรจากภัยคุกคามของการเปลี่ยนแปลงสภาพทางภูมิอากาศในปัจจุบัน สิงคโปร์จึงให้ความสำคัญกับการแปรสภาพน้ำทะเลเป็นน้ำสะอาดสำหรับการบริโภค โดย New Water เป็นชื่อของระบบน้ำที่ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จะบำบัดและทำความสะอาดน้ำผ่านกระบวนการหลายอย่าง รวมถึงการฆ่าเชื้อด้วยแสงอัลตราไวโอเลตจนตอบสนองความต้องการน้ำในสิงคโปร์ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเป็นน้ำที่ดื่มได้แต่ส่วนใหญ่จะใช้ในอุตสาหกรรมและเก็บไว้ใช้สำหรับหน้าแล้งเพื่อชดเชยน้ำในอ่างเก็บน้ำ โดยรัฐบาลสิงคโปร์ตั้งเป้าให้ New Water ผลิตน้ำให้ได้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการน้ำทั้งหมดภายในประเทศ ภายในปีพุทธศักราช สองพันหกร้อยสี่ ที่สัญญาการนำเข้าน้ำจากมาเลเซียจะสิ้นสุดลง ล่าสุด สิงคโปร์ได้สร้างโรงงานทดลองเพื่อเพิ่มการทดสอบการแยกเกลือออกจากน้ำทะเลด้วยกระบวนการไฟฟ้าเคมี ขณะที่นักวิจัยของมหาวิทยาลัยหลายคนก็กำลังพัฒนาเทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็นจอกศักดิ์สิทธิ์ของการแยกเกลือออกจากน้ำทะเลด้วยระบบที่ทำงานเหมือนไตของมนุษย์ แต่อาจต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าจะวิจัยและพัฒนาได้สำเร็จ ทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวส์รายงาน
ถ้าสามารถ